พอดีพี่ไม่ชอบเด็กอะครับ
อ่า
ไม่ชอบเด็กก็ไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อโทษนะครับ คุณ เอ่อ มันโป๊ไปครับ ท่านั่งครับ โทษที ใช่ครับ ผมไม่ได้เป็นหมอหรอกครับ
เป็นไรเหรอครับ
เป็นห่วงครับ
โอเคครับ
ไปเทรนนิ่งไหมเหรอดูก่อนแล้วกัน อ่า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 เลิกกันดีครับ เดี๋ยวก็โป๊อีกครับ โอเค ไม่โป๊หรอกถ้าอย่างเงี้ยครับเขาน่าจะบ้าครับ โอเค เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะ ไอ้อะไรนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองใช่ป่ะของของไอ้มอนมอนเตอร์ใช่ป่ะ มอนฮันเตอร์มอนเลย อันนี้คุณนอนเลยเหรอ โอเค
มันจะได้ไม่โป๊ไงครับ
คุณนอนเลยเหรอครับ แล้วคุณทำอะไรคุณยืนอะไรทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
รอพี่สาวมาครับ
อ๋อ อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบเอ็ดครับ
อ๋อ ครับ <coughs> เมื่อกี้ถามผมกลับบ้างนะครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ช่างมันเถอะครับ
เอ้า อะไรกันครับเนี่ย
ผมล้อเล่นผมชื่อเปล่าครับ
ชื่อเปา
ใช่ครับ
นามสกุลอะไรเหรอครับ
<laughs> นามสกุลตามตามบัตรประชาชนเหรอครับ
ใช่ครับ
I have ซี พี ยู ครับ
อ๋อ ดีครับพี่บอย เอส ซี พี ยู
โอ้โห เรียกเปาเฉยก็พอน้องเอ้ย
โอเคครับพี่เปา
ครับ ไม่ต้องเรียกตามบัตรประชาชนแล้วหนูหนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อมิลินครับ
มิมิลินเหรอ
มิลินครับมิลิน
นินินิลินเหรอ
มิครับโมมา
มิลิน
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับสิบเอ็ด
อายุสิบเอ็ดครับ
อืม แต่พี่ไม่ชอบเด็กอะดิ
อ้าว พี่ก็ต้องรออีกสิบปีอ่ะ
หนูโตให้เลยไม่ได้เหรอ
เอาไม่ได้
เท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะโตอ่ะ
ไม่รู้ครับ
โตให้แป๊บโตให้ประโยคนึงได้ไหมแบบไม่ชอบเด็กอ่ะ
แล้วให้พูดคำว่าอะไรอ่ะ
หนูโตให้ก็ได้นะคะ
ประโยคนึง
ใช่ พอดีพี่ไม่ชอบเด็กอะครับ
อ่า
ไม่ชอบเด็กก็ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเป็น เป็นผู้ใหญ่ให้ตลอดได้ไหมครับถ้าอย่างนั้นครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อครับ งั้นผมเป็นเด็กต้องเป็นเด็กไหม
ได้ถ้าพี่เป็นเด็กหนูก็เป็นเด็กได้
แล้วจะเป็นพี่เป็นผู้ใหญ่ล่ะ
หนูก็ยังเป็นเด็กอยู่ดี
ทำไมผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นเด็กอยู่ดีเหรอแล้วเมื่อไหร่หนูจะโตพี่ต้องรออีกนานไหมเนี่ย พี่รอนานเนี่ยอีกตั้งหลายปีแล้วก็เดี๋ยวจะโตเนี่ย
ไม่ อ้าว รอไม่ได้เหรอคะ
มันนานอะรอไม่ไหวกลัวจะตายห่าก่อนนะคะ
นี่อายุเท่าไหร่ทำไมจะตายเร็วจัง
สามสิบกว่าครับสามสิบกว่าสามสิบกว่า
เออมาก สามสิบยังแจ๋ว
สามสิบ สามสิบยังโอโอเคครับ สามสิบมันยังแจ๋วอะเหรอ
ใช่ค่ะใช่สามสิบยังแจ๋ว
ได้ครับ จะหลุดแล้วเนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ย นั่นนั่งรอใครอ่ะรอพี่สาวงั้นเหรอ
ใช่ค่ะรอพี่สาวแกไม่เข้ามาสักที
อ๋อ
แกไม่
ได้ครับ
มาแล้วสักที
เปาเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน
ได้ครับ ว่าไงเพื่อนมาละ
สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวจะเจอกันนะครับ คุณ
ครับเจอกันครับ
มิลิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับที่บอย เค เอฟ ซี พี
พอพอโอ้โหมันจะพูดอะไรขนาดนั้น
ยู
<laughs>
พอโอเค
อันนี้ลูกน้องก็เปล่าเนี่ยชื่อลูกน้องไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน มาถาม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มาถามชื่อแล้วมาถามนามสกุลก็เลยบอกไปคราวนี้มันเรียกไม่หยุดเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เปา เค เอฟ ซี เหรอเพื่อน
ใช่ เค เอฟ ซี ครับเพื่อนรถเพื่อนอยู่ไหนรถเพื่อนอยู่ไหนรถเพื่อนอยู่ไหนอะ
วาย ให้ค่าเบิกรถเหรอ เอาดิไปดิไป
อ่ะรถฉันก็ได้รถฉันก็ได้
เอ้าสวัสดีพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับใครอ่ะ
เออ ตับเลโก้ไง
เอาเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับอยากเจอไอ้โฟโดอ่ะโฟโดอยู่ปะ
อ่าสบายดีสบายดี โฟโดโฟโดออกแกล้งไปแล้วนี่
ฮะออกแล้วเหรอ
โฟโดอ่ะฮะโฟโดขอออกโฟโดบอกว่าโฟโดเหนื่อยกับปลาเอ็มโฟโดอยากพัก
ทำไมอ่ะ โอ้เหรอมันเก่งนะ
อ่ะกุ้งยัง
มันลากกูเอ๋ออ่ะ ไอ้เหี้ย
โยน่าจะอ่าอยู่เขาหน่อยฮอโฟโดปิดเกาะแล้วก็
ติดติดติด โอ ซี เหรอ
ไม่ได้ติดโอซีเห็นโฟโดบอกว่าโฟโดเหนื่อย เหนื่อยกับไฟ
อ๋อ พัก
อ่ะฮะ
พักหรือเลิกเล่น
น่าจะพัก
อ๋อโอเคโอเคเจอกันนะเข้าใจ
ว่า โอเคโอเคเจอกันอันนี้แฟนเจ้าบ่เนี่ย
เข้าใจเข้าใจ ไม่ใช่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 
เพื่อนค่ะเพื่อน
อ๋อ
แต่อนาคตอะไม่แน่จะพาไปคุยอยู่เนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
ยอด
ที่แฟมิเลียพุซซี่บอยพวกเชนนี่ no break อ่ะมึงแพ้มึงก็อยู่ที่ฝีมือหัดยอมรับกันบ้างนะไอ้
มองมึงเป็นกล่องเดี๋ยวโดนกูแกะมึงแค่เด็กน้อยตบมือแปะแปะเฮ้ยแป๊บนึงเจ็บคอแอะแอะอาเจ็กอยู่ไหนโทรหาอาแปะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมีบะหมี่แต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวรสชาติแยกไว้แค่คำเดียวพวกแบดไปกวยได้ทีเดียวไอ้น้องยังอีกไกล